รางวัล Brand Impact Award ในหมวดช่องทางขายสมัยใหม่ค่ะ ในกลุ่มศูนย์การค้า เมื่อวานโบเพิ่งได้ไปใช้บริการมาเองนะคะ แบรนด์ที่ได้รับรางวัลได้แก่สยามพารากอนค่ะ ขอต้อนรับคุณธณพร ตันติยานนท์ผู้บริหารหน่วยธุรกิจศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธณพรนะคะ ยินดีด้วยกับรางวัลนี้
ค่ะ
Brand Impact Award เพราะ
ขอบคุณค่ะ
Impact จริงๆ
ค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักสยามพารากอนนะคะ
ค่ะ
มีอะไรพูดสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ไหมคะ
ก็ในนามบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะและบริษัทสยามสยามพารากอนเดเวล็อปเมนต์จำกัดนะคะก็และทีมงานสยามพารากอนก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ในวันนี้เราได้มารับรางวัลนะคะ Brand Impact Award ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านนะคะของสยามพารากอนและขอบคุณทาง BrandAge ด้วยที่โหวตให้เรานะคะแล้วก็ยินดีมากที่เรายังได้รับความเชื่อมั่นความไว้วางใจจากลูกค้าเราโดยตลอดมานะคะ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่ได้รับรางวัล
ค่ะก็น่าจะเป็นหลายปี
หลายปีแล้วนะคะ
หลายปีแล้วค่ะหลายปีใช่ค่ะ
หลายปีแล้วจริงๆเพราะว่าสยามพารากอนก็อยู่กับเรามาเนิ่นนานมากเลยนะคะแล้วก็มีทุกๆกิจกรรมที่เหมาะกับลูกค้าในทุกๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
segment เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่รางวัลนี้เป็น Brand Impact Award คือการที่มีสร้างอิทธิพลให้กับคนมากๆเลย
ค่ะ
การที่จะรักษาความ Impactful ตรงนี้กับคนไม่ง่าย
ค่ะ
อะไรคือปัจจัยสำคัญคะ
ค่ะต้องบอกว่าสยามพารากอนนะคะเราเรียกว่าเป็นผู้นำด้านการสร้างสรรค์ประสบการณ์เหนือระดับนะคะให้กับลูกค้าเราตลอดมานะคะเรานำนวัตกรรมใหม่ๆมาเรียกว่าดำเนินธุรกิจอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าสังเกตว่าเวลาเราเดินเข้าไปในสยามพารากอนนะคะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะตลอดเวลาเลยนะคะมีกิจกรรมใหม่ๆอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้ลูกค้าที่เดินเข้ามาในศูนย์การค้าเราทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต้องบอกว่าไม่มีวันเบื่อนะคะ
อืม อืมจริงค่ะ
ก็จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็เรามี Luxury Brand ที่ครบครันเราเป็น
อืม
Luxury Destination ของประเทศไทยนะคะ
อืม
สามารถช็อปได้ทุกแบรนด์นะคะในความ Luxury ไม่ใช่เพียงแต่สินค้าเท่านั้นนะคะเรายังเป็นผู้นำด้านการมอบประสบการณ์
อืม
Luxury for All
อืม
คือการเดินเข้ามาในศูนย์การค้าสยามพารากอนทุกท่านจะได้รับการบริการนะคะได้พบกับสินค้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้รับการบริการอย่างเหนือระดับนะคะ
อืม อืม
ทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนการจัดกิจกรรมของเรานะคะในทุกครั้งเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งทาง partner
อืม
ทางพันธมิตรหรือผู้เช่านะคะที่เรียกว่าร่วมงานกับเรามาตลอด ยี่สิบ ปีนะคะแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่เรียกว่าเป็นมหัศจรรย์นะคะของสยามพารากอนตลอด
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วเราคิดว่า ในปีต่อๆไปนะคะเราก็ยังคง ที่จะสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับลูกค้าอย่างต่อไปนะคะแล้วก็
อืม
ยังคงความเป็น Top of Mind ของลูกค้าของชาวไทยและชาวต่างชาติต่อไปด้วยค่ะ
top มาจริงๆ แล้วก็ชอบคำว่าเป็น luxury destination แล้วก็เชื่อว่าเป็น
ค่ะ
destination ไม่ใช่แค่กับคนไทย แต่ว่าของคนทั่วโลกเลย
ค่ะ
อยากจะได้มาสัมผัส
ถูกต้องค่ะ
อยากจะได้มาเที่ยวที่สยามพารากอนสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณธณพรจากสยามพารากอนค่ะ
ค่ะขอบ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ